เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงแดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ มัทเธอุสชี้มาเน่ย้ายซบเสือใต้ส่งผลดีทั้งลีกเยอรมัน สื่อดังเผยสาเหตุหงปาดหน้าผีกระชากตัวนูนเยสไปครอง หงแอบเล็งบาเรลล่าเสริมแก่งในแดนกลาง แรมซี่เอ่ยพร้อมซึมซับเรียนรู้ฟอร์มการเล่นอันสุดยอดของเทนแล้ว สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะคอปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงแดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยครับ มัทเธอุสชี้มาเน่ย้ายซบเสือใต้ ส่งผลดีทั้งลีกเยอรมัน ซูเปอร์แมนโลธาร์ มัทเทอุสตำนานดาวเตะทีมอินทรีเหล็กเยอรมัน ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการที่บาเยิร์นมิวนิกสุดยอดทีมเบอร์หนึ่งแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกำลังจะได้ตัวซาดิโอ มาเน่ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาร่วมทีมนั้น ถือว่าเป็นสุดยอดดีลที่คุ้มค่า ไม่ใช่เฉพาะแค่ทางเสือใต้ทีมเดียวเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีทั้งลีกเยอรมันอีกด้วยทางด้านยอดทีมจากแคว้นบาวาเรีย ตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าสนใจที่อยากจะได้ตัวสตาร์ดังทีมชาติเซเนกัลมาร่วมทัพ หลังจากที่มีแนวโน้มจะเสียโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เพชฌฆาตจอมสังหารประตูไปในช่วงซัมเมอร์นี้ และทางมาเน่เองนั้นก็ถึงจุดอิ่มตัวกับหงแดง หลังจากที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ในถิ่นผู้ดีมาได้ทุกรายการแล้ว เลยอยากจะออกจากถิ่นแอนฟิลด์เพื่อหาความท้าทายครั้งใหม่ แม้จะเหลือสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลอีกปีหนึ่งก็ตาม และปลายทางที่มาเน่จะไปค้าแข้งนั้น นั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง โดยทั้งสองสโมสรสามารถตกลงเจรจาค่าตัวของมาเน่ได้เป็นที่เรียบร้อย ในราคารวม สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือราวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท โดยว่ากันว่ามาเน่เตรียมตัวที่จะเข้ารับการตรวจร่างกาย ก่อนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่อาลีอันอารีนาในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ โดยทางมัทเธอุสได้กล่าวผ่านสกายสปอร์ตว่าการเซ็นสัญญากับซาดิโอมาเน่นั้นเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก ไม่ใช่แค่กับบาเยิร์นเท่านั้น แต่รวมไปถึงทั้งบุนเดสลีกาด้วย การที่นักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้มาเล่นในลีกของเราเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมไปเลยมาเน่เป็นนักเตะที่พิเศษและเก่งจนสามารถสร้างความแตกต่างได้ เขาทำประตูและแอสซิสต์ให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างมากมาย และทำได้แบบสม่ำเสมอ แบบที่มีนักเตะแค่ไม่กี่คนบนโลกใบนี้ ที่จะเทียบเคียงได้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา มัทเธอุสกล่าวปิดท้าย สื่อดังเผยสาเหตุ หงปาดหน้าผีกระชากตัวนูนเยสไปครองเดียเลติกสื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษเผย เพราะอาหารเป็นพิษของประธานเบนฟิก้าอย่างลุยคอสตาทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชวดคว้าตัวดาร์วิน นูนเญซเป้าหมายสำคัญมาร่วมทัพก่อนที่จะถูกทางหงแดงลิเวอร์พูลทีมคู่ปรับตลอดกาลสอยดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของทีมเบนฟิก้าไปร่วมทีมแทนในที่สุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวมุ่งมั่นที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวดาร์วิน นูนเยสอย่างเต็มที่และมีแววที่จะได้ตัวค่อนข้างแน่เนื่องจากมีการรายงานข่าวอย่างคึกโครมว่าพวกเขายินดีที่จะควักกระเป๋าตังค์จ่ายแบบไม่อั้นแต่ท้ายที่สุดถัดมากลายเป็นว่าลิเวอร์พูลมีข่าวทาบคว้าสตาร์แดนลาตินวัย ยี่สิบสอง ปีด้วยเช่นกันและสามารถดึงตัวไปร่วมทีมได้สำเร็จแม้จะมาทีหลังทัพปีศาจแดงก็ตามตามรายงานของ The Athletic ได้ระบุว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมนัดพบลุยคอสตาประธานสโมสรเบนฟิก้าอดีตต้นสังกัดของดาร์วิน นูนเยสในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงในการเจรจาคว้าตัวหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยแต่อย่างไรก็ตามการนัดหมายครั้งนี้ต้องถูกยกเลิกแบบกระทันหันหลังจากที่ลุยคอสตาและครอบครัวของเขามีอาการอาหารเป็นพิษระหว่างฉลองวันเกิดของเขาจนกระทั่งหงแดงลิเวอร์พูลโดดเข้ามาร่วมวงเจรจาและปาดหน้าดึงตัวนูนเยสไปได้สำเร็จโดยเขาสะบัดน้ำหมึกเซ็นสัญญากับยอดทีมแห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์เป็นระยะเวลา หก ปีค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทพร้อมรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์หรือราวประมาณ หกจุดหนึ่ง ล้านบาทและได้สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเจ็ด แทนที่ดีวอกโอริกี้อดีต super sub ประจำทีมที่โบกมือลาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมย้ายไปค้าแข้งให้กับปีศาจแดงดำเอซีมิลานแชมป์กัลโช่เซเรียอาฤดูกาลล่าสุด หงแอบเล็งบาเรลล่าเสริมแก่งในแดนกลาง กัลโช่เมคาโต้สื่อยอดนิยมของประเทศอิตาลีรายงานว่าหงแดงลิเวอร์พูลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดกำลังที่จะพิจารณาคว้าตัวนิโคโล บาเรลล่ามิดฟิลด์ของงูใหญ่อินเตอร์มิลานยักษ์ใหญ่จากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีโดยอาจจะแนบนาบีเกอิต้ากองกลางทีมชาติกินีมาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอนี้พลพรรคเครื่องจักรสีแดงทำผลงานได้ดีในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่พวกเขาได้ตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญจากฟูแล่ม ดาร์วิน นูนเยสจากเบนฟิก้าและคาวิน แรมซี่จากอาเบอร์ดีนมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยซึ่งคาดกันว่าเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมอาจไม่เสริมทัพเพิ่มแล้วในตลาดหนนี้หลังจากที่พวกเขาพลาดโอกาสในการคว้าตัวออเรลิยอง ชูอาเมนีและจะเลื่อนไปเสริมแก่งแดนกลางในปีหน้าแทน ถึงกระนั้นสื่อจากแดนมักกะโรนีก็ได้รายงานว่าคล็อปเป็นแฟนตัวยงของบาเรลล่าและพวกเขาอาจจะเคลื่อนไหวเพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าโดยรายงานระบุว่าคล็อปต้องการให้ต้นสังกัดทำทุกทางเพื่อคว้ากองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์โดยเชื่อกันว่างูใหญ่ต้องการค่าตัวราว เก้าสิบ ล้านยูโรหรือ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์แต่อย่างไรก็ดีรายงานอ้างว่าลิเวอร์พูลอาจจะใส่นาบีเกอิต้าเป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้ในขณะที่เกอิต้านั้นเหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกเพียงแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้นโดยทางบาเรลล่าลงสนามไปให้กับอินเตอร์มิลานทั้งหมด สี่สิบแปด เกมรวมทุกรายการทำไปได้ สี่ ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์แถมยังพาทัพงูใหญ่คว้าแชมป์โคปาอิตาเลียในฤดูกาลล่าสุดมาครองได้อีกด้วย แรมซี่เอ่ยพร้อมซึมซับเรียนรู้ฟอร์มการเล่นอันสุดยอดของเทรนต์แล้วคาลวิน แรมซีย์แบ็คขวาดาวรุ่งคนใหม่ชาวสกอตแลนด์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้เอ่ยว่าตนเองนั้นพร้อมแล้วสำหรับการเรียนรู้ร่วมกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รุ่นพี่ในถิ่นแอนฟิลด์ ดาวเตะชาวสกอตแลนด์วัย สิบแปด ปี เพิ่งจะเปิดตัวกับลิเวอร์พูลในฐานะนักเตะใหม่คนที่ สาม ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูล โดยสไตล์การเล่นของแรมซี่นั้นเป็นพวกแบ็กจอมบุก จึงเรียกว่าเหมาะเจาะมากกับการที่เขาจะได้เรียนรู้การเล่นจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในตำแหน่งเดียวกัน ชัดเจนว่าผมเป็นแบ็คขวาที่ชอบเติมเกมรุก ผมชอบเกมบุก ผมเล่นเกมรับได้โอเคเช่นกัน แต่คุณสมบัติหลักของผมคือเกมรุก ผมสามารถครอสบอลได้ดี ผมชอบยิงประตู ทั้งสองเท้า ตัดเข้าในวิ่งขนานเส้น ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อสโมสร และผมกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยมัน แรมซี่กล่าวกับเว็บไซต์สโมสร เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่มาก เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนถึงในเวลานี้ ผมได้ดูเขาตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมา และศึกษาวิธีการเล่นของเขา ผมคิดว่าส่วนใหญ่มันคล้ายกันกับผม วิธีการที่เขาเล่นเกมรุกและอะไรแบบนี้ เราทั้งคู่ยังอายุน้อย แต่เขาเป็นนักเตะที่เหมือนฝัน ดังนั้นการย้ายมาอยู่ที่นี่และได้เรียนรู้จากเขา มันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์สำหรับผม และผมกำลังที่จะเรียนรู้หลายๆ อย่าง มันจะเป็นเรื่องยาก มันจะเป็นความท้าทาย แต่มันเป็นเรื่องที่ผมพร้อมแล้ว และหวังว่าผมจะก้าวออกมา และท้าทายตำแหน่งตัวจริง แรมซี่กล่าวปิดท้าย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ